มือนะ ไม่ดราม่าป้านะป้าคนเก่าคนแก่เนาะนี่ครับดูนะที่ป้าจับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่คือมันร้อนนะคุณผู้ชม
โห
เนี่ย
ขนมปังอะ
วันนี้ห้าสิบแถว
ฮะ
ห้าสิบแถวตั้งแต่ตีหนึ่งอะ
ห้าสิบแถวอะนะโอ
ตั้งแต่ตีหนึ่ง้ใช่ไหมป้า นี่ครับเรามาดักซื้อขนมปังร้านป้าจำปีนี่ครับนี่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 
มาดูนะว่าป้าเขามีอะไรขาย อะไรอะเขาขายอะไรอะอุ้ยปังปิ้งปังปิ้งปังปิ้งโอ้โอ้ป้าเอาเอาขนมมาแล้วแบบว่าหั่นเอาเองงี้เลยเหรอคะ
มาหั่นเองหั่นมาไม่ดี
อ๋อ
นี่ครับดูเทคนิคนะครับนี่
อ๋อหั่นให้เราไม่ดีเนาะ
โยนอย่างนี้
มันต้องทำเอง
โอ้โห
เลยครับ <laughs> นี่
เพราะทุกอย่างมันต้องทำ
นี่ครับ หั่นแล้ว
โอ้
เอง
โยนอย่างนี้เลยครับ <laughs> นี่ครับ
โหไม่ต้องปราณีกับมันเลยนะป้าเนาะ
มาดีกับมัน
ป้าบอกไม่ปานี
ไม่ต้องปราณีกับมันหรอกโอ้โห
โยน <laughs> เรื่องใหญ่คือเรื่องกินนะครับป้าบอก
โอ้โห
ฉันจัดให้
ป้าจำปีเนาะอ่าป้าจำปีปังปิ้ง
ป้าจำปี ขนมปังปิ้งเตาถ่านเนาะ
เออปิ้งแบบโบราณเนาะมีป้ามีหน้าเดียวเนาะมีเนยน้ำตาลนมอย่างเดียวเนาะ
หน้าเดียวเนยนมตาล ไม่เอาคนก็บอกให้ทำหนูให้นี่บอกไม่ทำ
อย่างเงี้ยดีแล้วป้า
เออ
ทำไม่ไหว
ดั้งเดิมโบราณดี
เพราะไม่มีเวลาด้วย
เออ
ตื่นตีหนึ่งยันป่าเนี่ยพี่เอ้ย
ฮะ
ป้าตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งอะนะ
อ่า
ขายตั้งแต่กี่โมง
ขายตั้งตีหนึ่ง
ขายตั้งแต่ตีหนึ่ง
ป้า
อืม
โอ้โห
ขายตลาดใหม่
โอ
เนี่ย้ค่าช้ายังไม่ได้กินเลย
โอ้โห
ป้าป้ากินขนมปังก่อนได้นะผมเลี้ยง
โอ้ ไม่ต้องบอกเลยเรื่องขนมปังกินกันไปแล้วสี่
<laughs>
ครับคุณผู้ชมป้าแค่
แผ่น
อ๋อ
ขายอย่างเงี้ยดูคุณผู้ชม อ่ะหลบหน่อยคุณคุณหลบหน่อยครับ อ่านี่นี่จะขายให้ดูว่าป้าเขาขายกันอย่างนี้
รถเข็นเนาะเขาเรียกรถเข็นใช่ไหม
เออผมขายตามตลาดนะ
เห็น
เออ
ยอดเลยครับเราใช้มือนะ ไม่ดราม่าป้านะป้าคนเก่าคนแก่เนาะนี่ครับดูนะที่ป้าจับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่คือมันร้อนนะคุณผู้ชม
โห
เนี่ยร้อนนะครับที่ใช้มือ
ถ้าไม่ชำนาญนี่ทำไม่ได้จริงๆอันเนี้ย
ทำไม่ได้หรอก
ใช่ครับใช้มือนี่คือความร้อนนะครับ
เออเนาะ
ที่รถนอกอะเขาช่วยย่างเขาบอกอุ้ยย่างปังไม่ทันตายเลย
คุณผู้ชม
ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าเขาย่างใหม่ไงต้องมานั่งขูดไงเสียเวลา
อืม อ๋อ เราต้องกลับบ่อยๆนะป้าเนาะเนี่ย
ต้องกลับเรื่อยๆ
เนี่ยที่กลับเนี่ยคือย่างคุณผู้ชม
เพราะเพราะอะไรอะป้าต้องกลับบ่อย
ต้องกลับบ่อยๆแล้วไม่กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวผมดูให้เนี่ย ถ่านนี่อย่างดีนะป้า
ๆอ๋อเราต้องเกาะเราต้องกลับบ่อยๆมันจะได้กรอบนอกนุ่มใ
บอก อืม
ถ่านอย่างดี
น
ไอ้คนกินนี่มาซื้อบอกจะกินกรอบนอกนุ่มใน
นะป้า
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เอาหนูเอาอย่างนั้นเออ
ขอบนี่เขาไปกินมาตั้งสมัยลูกมันจนโต
อ่าลูกค้ามาแล้วเห็นไหมน่ะโอ้โห
ใช่ไหมโอ้แสดงว่าคนพี่ชายคนเมื่อกี้เขากินตั้งแต่
เมื่อกี้สมัยลูกมันเนี่ย
คนเก่าคนแก่เลยเนาะโอ้โ
โอ้โห
อ่า
หกินมาประจำเลย นี่ครับ
หิวน้ำแล้วนะยายไม่
โอ้โห โอ้โห
รอครับของจริงนี่เขาโยนแผลเลยครับ ป้าบอกฉันไม่สนใจครับ
ของคลองด่านมาซื้อทุกวันนะวันเสาร์มาแล้ว
เนาะ
คนคลองด่านน่ะขับรถตู้มาเลย
อืมโอ้โหควันร้อนๆเลย
ต้องมาจากรถตู้ เราจะจำทะเบียนรถหน่อยไม่เคยจำเลย
น่าทานมากครับหอมๆเลยครับหอมจริงครับคุณผู้ชม
อืม
ไอ้ไอ้หนูไอ้หนูหนูอย่าโยกรถที่ลูกแต่ยายเป็นลม
ครับนี่ ทาเนยแล้วก็มาแปะไว้ โคตรน่าอร่อยป่ะ นี่โรยน้ำตาล
น่ากินเนาะ
ขูดให้ด้วยเห็นไหม ป้าจำปีนี่แสดงว่าทำมานานมากป้าขายกี่ปีจริงๆแล้ว
โอ้โห บอกไม่ถูก
ประมาณสี่สิบปีได้ไหม
อ่า
กว่าสี่สิบปี
ไอ้คนโตไอ้คนโตมันอายุสี่สิบกว่าแล้วเนี่ย
โอ
โอ้โห
้
โรงเรียนสุขบทน่ะตรงเนี่ยตรงโรงเรียนสุขบทเนี่ยขนมปังอันเนี้ย
เหรอโรงเรียนชลบุรีสุขบดนะ
อืม
โอ้โห
โรงเรียนสุขบท
ใช่ครับป้าโอ้ผมผม
แต่สมัยนั้นมันถูกแค่สามพันกว่าสองพัน
ผม ใช่ใช่ เป็นแรงบันดาลใจได้เลยนะสำหรับคนท้อแท้นะเดี๋ยวจะอ้วนชวนหิวก็เนี่ยอยากจะ
ป้าขายวันหนึ่งกี่กี่แถวอะขนมปังอะ
วันนี้ห้าสิบแถว
ฮะ
ห้าสิบแถวตั้งแต่ตีหนึ่งอะ
ห้าสิบแถวอะนะ โอ
ตั้งแต่ตีหนึ่งใช่ไหมป้า
้
เพราะว่าวันเนี้ยขายรถนอกดีนะ
อืม
แล้ววันเสาร์อาทิตย์ขายดีไหมป้า
เสาร์ที่ขายดี
อ่
อ
ขาประจำคงด่านืมา
า
มนี่วันนี้ขอขอบคุณป้าจำปีมากนะคะนี่
โอ้นุ่มๆเลยนะ เนี่ยดูดูป้าหั่นอีกทีนะ
นี่นี่
โอ้โหนุ่มๆกรอบ